ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ของคราวนี้ผมก็จะมาใช้ทีม Battle of Wish อันเก่าที่เอาลองใน Goku Legend อันเก่า มาผ่านใน จี ที ดูครับผมนะ คืออย่างที่เราเห็นว่า part ที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้ครับผมนะ เออไปหาดูในช่องเอาเลยครับผม ผมได้ลองทดสอบแล้วว่ามันโหดมากๆเลยครับผม แล้วครั้งนี้เราจะมาลองลงด่านนี้ดูนะฮะ อยากจะรู้ว่าไหวไหม เพราะว่าแต่ละตัวละครที่ผมมีเนี่ยค่อนข้างมันจะโหดเลยทีเดียวฮะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราสู้กับโกคู จี ที ไหวไหมฮะ ทีมก็ทีมเดิมเลย แต่ว่ายังไม่ได้อัพ link skill ผมว่าเราจะมีข้อเสียคืออาจจะสู้กันไม่ค่อยได้ไง เออผมกลัวว่าเราจะ stack ไม่ต้อง stack เลย ตัวนี้มันไม่ต้อง stack อยู่แล้ว เราไปกันอย่างสุดๆเลย เราเอาเท่าไหร่เท่านั้นนะครับผมนะ เราไม่ไม่ซีเรียสจริงจังขนาดนั้นครับ เราไม่เน้นผ่านเนาะ เราเน้นแบบโชว์ให้ดูว่าศักยภาพมันดีขนาดไหนร้อยเปอร์เซ็นต์คือแบบผมพูดเลยถ้าใครได้ ถือว่าดวงไม่แย่ถ้าคุณยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนผม คือผมร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแล้วไง ถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ค่อนข้างจะแย่หน่อยนะ แต่ถ้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าดีใช้ได้เลย อันนี้ก็คือใช้ทำทีม Battle of Wish ก็ได้นะ ใช่ไหมเอ้ยไม่ได้นี่หว่าเพราะโกเทนมันไม่ติดนะฮะ โกเทนไม่ติดอยู่ตัวเดียว คือลองไปดูมาคือ Battle of Wish เนี่ยประมาณว่าแบบการต่อสู้ต้องใช้หัวคิดอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าโกเทนมันไม่ได้ใช้หัวคิดไง โกเทนมันทำตามคนอื่นอย่างเดียว โกเทนเลยไม่ มันเป็นสายแบบ support อยู่แล้วโกเทนไม่ใช่สายตีนะฮะ เวลาทรังคือคนเวลาโกเทนมันไปสู้อะไรเงี้ยมันจะมีทรังคอยบงการอยู่ไง มันเลยไม่นับว่าโกเทนทำ damage นะวะโกเทนมีเขาเรียกว่าหัวคิดอะไรอย่างเงี้ยแหมถ้าผมว่าถ้าเรามีตัวใหม่ผมว่าแม่งดีกว่านี้ว่ะผมดันไม่มีว่ะ ก็ยังไม่ได้ครับผมนะคงคงเลิกเปิดไปแล้วฮะ ช่วงนี้เข้ามาเปิดล็อกเก็บเพชรอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ทำอะไรโอเคผ่านไปผ่านแรกไปอย่างง่ายดายครับผม เราตอนนี้ผมต้องให้ทรังกับโกเทนอยู่ด้วยกันก่อนนะตอนนี้ขอดูก่อนว่าทรังโกเทนมา turn อ่าสวยทรังโกเทนมา turn ถัดไปโอเคตัวแดงมานี่เราจะแพ้ทางในด่านสีฟ้าด่านหน้านะฮะสิบแปดเนี่ยแหละปัญหาเลยสิบแปดผมไม่รู้ว่าสิบแปดเนี่ยมันจะแทงได้ดีขนาดไหนมันก็โอเคนะแต่มันไม่ได้ดีเท่าเจ้าทรังเทนนะฮะเออถูกแล้ว <laughs> กำลังสับสนอยู่ว่าตัวเองพูดถูกป่าวะบางทีแม่งพูดโกฮังโกเทนไงมันมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ผมพูดกับโกฮังโกเทนน่ะพูดแบบติดปากแต่ผมมี Battle of Wish แบบนี้เรามีฮิลสามรอบนะฮะมีฮิลจากเบจิโต้สองแล้วก็สี่ สี่รอบฮิลจากเบจิโต้สองแล้วก็ขอ support หมายเลขแปดสองรอบนะฮะเฮ้ยแต่ผมพูดไม่ได้หรอกครับว่าเราใช้ทีมนี้ผ่านได้เลยเพราะแต่ละคนก็ทีมไม่เหมือนกันเนาะคือบางคนก็มีแบบบางทีคนที่มีโกเทนตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยโกเทนช้างตัวใหม่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าใครมีร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะทำให้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคอ่าอยู่นี่โกเทนเก็บไปเลย แน่คือสองนี้มันแรงจริงๆอ่ะคืออย่างที่เห็นใน part ที่แล้วใช่ไหมเออไม่อย่างแรง มาโกเทนจะไปตีสามล้านนะผม Final Cannon ไอ้ล้านห้าสวยฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันอีกด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แค่เพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวมันมีพลังป้องกันด้วยมันสามารถแทงได้ดีมากขึ้นแล้ว support เพื่อนได้อ่าว่ามาครับ เอ๊บ โอ้โห อืมอืมเออเออ ต่อยหน้ามัน ยึบไปเขาเปรตไปทีม Rivals โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ แม่เวจิโต้นี่นายเบาเบาเข้าใจว่า เดี๋ยวนะเออ มารอบหน้าใช่ไหมโอเคทำอย่างนี้ถูกแล้ว เอ๊ะอย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้เลยกลัวอะไรล่ะ บอกเลยคุริลิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไงก็ไม่โดน damage หนักแน่นอนครับนะเป็นไงแถมชนะทางด้วยครับ บอกเลยคุริลินผมได้มาผมก็ไม่ได้เสียใจอ่ะแต่ได้เยอะไปหน่อยอ่ะ <laughs> คือผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบรู้สึกเกลือเนาะรู้สึกดีด้วยซ้ำที่เปิดได้ครับแต่ว่ามันมาเยอะไปหน่อยฮะ มาเยอะไปหน่อยก็ไม่ดีอะเนาะมาเยอะเกินไปนะฮะโอ้โหสามหมื่น คุริลินก็พอแทงได้ครับถ้ามุดไม่ได้ยิงตัวแรกนะมันแทงได้อยู่แล้ว และเราเจอด่านม่วงเราจะแพ้ทางด่านม่วงกี่อันวะมีสองอันที่แพ้ทางด่านม่วง น่าจะโดนหนักตรงคูริลินกับไอตัวเนี้ยเราพยายามต้องให้มันอยู่ห่างๆกันแล้วตอนถึง phase นั้นนะฮะ โอเค phase สีแดง เราไม่มีสีม่วงแพ้ทางเลยเนี่ยเอาจริงทีมเราไม่มีม่วงในการชนะเขียวเลยนะเนี่ย เอาตามตรงเราไม่มีเลย เฮ้ยเราต้องให้โกเทนทรังอยู่ด้วยกันไป เออผมเพิ่งนึกได้ว่าเราไม่มีม่วงในทีมเลย ม่วงไม่มีสักอันฮะ โอ้ย เอ้ยอะไร สี่ล้านห้าครับผมนะเพราะว่ามีสิบแปด support ด้วยเมื่อกี้ นี่ตีสามล้าน แต่โกคูมันถึกอะ สี่ล้านสี่โอ้สี่ล้านสี่สี่ล้านห้าเอาดิโอ้โหแต่โกคูมันถึกครับ แน่เสียดายมากเลยมันถึกนี่อันนี้ของครบครับเลย support ดีมากอืมอีกสองล้านสามครับผม แม่ถ้าโกเทนมันติด Battle of Wish นะนี่เป็นอีกหนึ่ง Battle of Wish ที่ผมว่าใช้ลงในด่านนี้ได้เลยนะฮะ Battle of Wish เพราะว่ามันติด Battle of Wish หมดเลยปะ ไม่ดิไอ้นี่ไม่ติดปะโกฮังโกเทนไม่ติดฮะ ใช่ไหมโกฮังโกเทนไม่ติด Battle of Wish เออมันไม่ติดว่ะเสียดายมากครับอาจจะต้องเปลี่ยนไปหน่อยแต่อาจจะทำให้ยากขึ้นว่ะ แม่ผมก็ดูผิดไป สองแสนหก สองแสนเก้าไปเลยคุริลินอยู่ด้วยกันอะดีที่สุดครับไป คุริลินกับไอตัวนี้มันมันอยู่ด้วยกันดีจังวะ แล้วทำไมมันมีลิงก์คีอะไรเยอะแยะเลยวะหรือว่ามันมีนี่ด้วยนะคาเมคาเมห้ามีส่วนมันก็มีคาเมคาเมห้านะ ทำไมมันอยู่ด้วยกันดีจังวะลิงก์มันดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คลิงก์หน่อยตอนนี้มันออกมาใหม่เดี๋ยวลองเช็คลิงก์ดู ไป อื มแต่ถึกมากอ่ะ มันตีไม่เข้าอ่ะมันไม่ตายสักทีวะมันถึกมากเลยเนี่ย คือดูจากทีมดิดูดิผมแบบเน้น support รัวๆเลยนะ support กับ damage รวมกันแม่งยังเอาแม่งไม่ลงเลยนะ ไป อืมตายครับผมนะมันมันถึกมากเลยนะเอาจริงไอ้ตัวเนี้ยสีแดงมาโอเคอุ้ยเหลืองว่ะโอเคสวยครับโกเทนนำหน้าเลย สวยสวยสวยถือว่าสวยทำดีครับทำดี เรายังไม่ต้องเสีย อ่ายังไม่เสียการแปลงร่างของเบจิโต้นะฮะ โอ้โห แม่ ดีดีอ้าสี่หมื่น <laughs> โอ้ย โอ้โหถ้าไม่เน้นการทำ mission ผมว่าอีกด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับถ้าไม่ได้เน้นทำ mission นะนะ แต่มันก็ยากกว่าโกคู Legend ปกติอะยอมรับกันตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้ยากครับถ้าสมมติคุณเน้นแบบ รัวๆ damage รัวๆเลยอะคือคุณไม่ได้เน้นทำไอ้ทีมอะ ผมว่าไม่ยากครับ ถ้ามันเน้นทำทีมตาม mission อะมันจะยากครับผมว่าเพราะว่าแต่ละตัวดูแบบดู category ที่มันให้มาดิ น่าเกลียดทั้งนั้นเลยอะ คือใครแล้วมันเป็น category ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับไม่มีตัวไหนเป็นตัวเก่าเลยนะถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะฮะ มีตัวเก่าแค่ไม่กี่ตัวเอง อ่าสิบแปดคุริลินกับอันนี้เนี่ยแทงเดียวกันอันนี้ลด damage ที่ได้รับ แต่จริงๆเป็นอย่างนี้แต่คุริลินมันจะแทงไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะฮะ เออสลับกันไปแล้วกันรอบนี้สิบแปดไปก่อนฮะแต่สิบแปดอยู่กับสิบ สิบกับคุริลินไม่ได้นะฮะคือแปลกใจมากเลย เฮ้ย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 อย่านะมึงเรียบร้อย ไม่เอาโดครั้งหมด phase นี้ดิเอา phase หน้า phase หน้าทั้งมาเรารับรองผมว่าเราได้ตีโกคูโกคูไซยะสี่ร่างแรกนี่คือแรงปุ๊ดปวดปุ๊ดปวดเลย คือแบบโอ้ทีมนี้แม่งโหดว่ะทีมนี้คือผมยังไม่ต้องใช้ของเลยแม่ง potential สูงมากเอาไม่ทันแล้ววะโอ้ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะเอ้ยยังไงก็ไม่น่ารอดว่ะ ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีวันใน phase นี้โอเคไม่เป็นไร โอ้นึกว่าจะต้องไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าเมื่อกี้มันกดใช้โดคังโหมดไปแล้ว ถือว่ามันเข้า phase การโจมตีไปนะครับเรารีไม่ได้นะ ถ้ายังไม่เข้าเรารีรีได้อยู่โอ้โหทีมนี้แม่ง potential สูงมาก โอ้โหง่ายเลย ง่ายเลยขนมจริงๆเลยด่านนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวเราจะเจอด่านสุดท้ายที่ยังไม่ขนม ด่านสุดท้ายน่าจะไม่ขนมว่ะด่านแรกๆยังขนมอยู่ เพราะว่ามันใช้ถ้าไม่ตายใส่ถูกตัวด้วยไงประเด็น ใส่ไม่ตายใส่โกเทนไหนฮะโหสบายเลยเราเลยโดน phase นี้ไม่หนักเท่าไหร่ ปกติคือเราต้องใช้ของแล้วนะ โอเคไหม โอเคสีม่วงโอ้โห โกเทนทั้งมันมีสามตัวใช่ไหม อันนี้นำหน้าไปจริงๆผมยังไม่อยากใช้ของนะแต่ใช้ไปเถอะ <laughs> เสี่ยงไปหน่อยว่ะเสี่ยงเพราะว่าโกเทนทรังผมไม่มั่นใจว่าไอ้โกเทนโกฮังเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะ ถึกทนได้นานขนาดไหนนะฮะ คือไม่มั่นใจเอาง่ายๆแต่นี่โอ้สบายครับชิวๆเลยชิวๆเลยตรงนี้ โอ้โหโกคูไม่ตายมาสิไม่ตายมาดิอะไรครับนี่เราเพิ่มพลังป้องกันโอ้โหหลักหน่วยอะ หลักหน่วยอะ โอ้โหขนมว่ะตีสองล้าน เราพยายามตอนนี้อย่าเพิ่งให้ตัวนี้ออกมานะฮะไม่งั้นเราชิบหายแน่นอน มาโกเทนโกฮังเอ้ยโกเทนทรัง อืมไม่เข้าครับไม่เข้าครับ สามละสามล้านตีแรงนะแต่โดน damage น่าจะหนักพอตัวโอ้โหเบา ตั้งต้นแรงนะแต่ damage เบาโอ้โหเฮ้ยเฉยๆว่ะอันนี้โดนไม่หนักเท่าไหร่ คุณลิลินมา turn ถัดไปไม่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  โอเคอืม อืม เรียบร้อยโอ้ เฮ้ยรอบนี้ทำให้ตายได้ใช้รัวๆเลยแล้วได้บวก buff จากสิบแปดอีกด้วยครับคือเบจิโต้นี้แรงมากเลย โอ้ทีมนี้แม่งโหดจัดเลยว่ะ มาจินบูซาก้าก็น่าทำได้แล้วนะแค่เปลี่ยนสิบแปดออกไปใส่ตัวอื่นแทนถ้าสมมติมีมาจินบูซาก้าผมว่าทีมนี้ก็เป็นหนึ่งทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีเลยถ้าสมมติทีมมาจินบูซาก้ามานะให้ใช้แต่มาจินบูซาก้าก็ใช้ตัวเนี้ยแล้วเปลี่ยนสิบแปดจากคุริลินออก เป็นอะไรดีวะถ้าเปลี่ยนก็น่าจะเป็นโกเทนครูส ไม่ก็ลองหาตัวอื่นดูก่อนนะ เสียดายที่สิบแปดตัวนี้มันไม่ติดหรือมันติดวะลองดูก่อนดิเผื่อมันติด <laughs> ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ เอ้ยแต่รอบต่อไปคุริลินมาเราเจอปัญหาแล้วว่ะคุริลินต้องให้มันยืนแทงว่ะ ต้องให้มันแต่มันต้องแทงให้น้อยสุดนะเพราะว่าถ้าเทียบแล้ว โกโกเทนทั้งถึกกว่านะฮะ โอ้โห โดนรัวๆเฮ้ยแม่งหลบแล้วว่ะเอ้ยโชว์อภินิหารเลยโชว์อภินิหารไปเฮ้ย ไหนโอเค ข้างหลังโอ้โห อยากให้ยืนตรงกลางมากเลยแต่ไม่ได้ว่ะ ถ้าโกฮังโกเทนไม่อยู่ด้วยกันเอ้ยเทนทรังแม่เริ่มสับสนแล้ว ไหนดูซิมันติดมาชินบูไหมวะ ถ้าติดมาชินบูนี่ใช้ได้เลยใน Battle Wiz เอ้ยติดว่ะเอ้า อย่างงี้ใช้ combo สามตัวนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนอูบูเออใส่อูบูมาก็ได้นะครับอูบูเพราะอูบูมันสามารถ ปะทะกับไอตัวโกคูได้ครับการ์ดออแท็กเมื่อเจอกับตัวละครติดชื่อโกคูนะฮะเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนคูริลินโอแต่ว่าคูริลินยังไงก็ต้องใช้ว่ะเพราะว่าคูริลินมันค่อนข้างจะจำเป็นอยู่นะ มันดันไม่ติดไงคูริลินมันดันไม่ติดเปลี่ยนคูริลินออกไปใส่อูบูมาแทน ก็สามารถทำทีมมาจิบูซาก้าที่โหดได้แล้วนะฮะ ที่สามารถล้มด่านนี้ได้อะผมว่าล้มได้เลยสบายอะคือดูดิ แล้วมีสีเหลืองตบด่านนี้น่าจะปวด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 เลยแต่ว่าจะมีปัญหาตรงด่านนี้ครับด่านสีแดงอะเนาะด่านสีแดงมันไม่ติดนะโอ้โหตีสี่ล้านสอง โอ้โหตีสี่ล้านสองเอาดิครับ และใช้ damage ทุกครั้งใช้ถ้าไม่ตายทุกครั้งนี่โอ้โหบวก attack กับ defense รัวๆครับ ดูดิตีไม่เข้าตีไม่เข้าเลยตีห้าล้าน โอ้โหทำไมสองตัวนี้มันเก่งจังวะ แน่เป็นตัวที่แบบ มันเป็นตัวกาชานะมันไม่ใช่ตัวกาแบบ กาชากระจอกงอกง่อยนะเป็นเคยเป็นหน้าตู้มาแล้วนะตัวเนี้ยในดูที่คุรินเท่าไหร่ โอ้ยชิวจัดจัดอะ โอ้คุรินชิวจัดจัดเลยครับผม มาตัวนี้ โอ้โอโอ้โอโอ้โอไปอย่างนี้ก่อนได้ไหมโอ้โอโอ้โอไปอย่างนี้ก่อนได้ไหม สิบแปดแน่สิบแปดไม่ได้ใช้ทำให้ตายไม่เป็นไรน่าจะจบในเฟสนี้ได้ละ ผมว่าไอเนี้ยน่าจะโดนหนักเอ้ยแต่ไม่ดิมันร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งหลบโอ้โห โอ้ยหลบอีกนะนายหลบเนี้ยนาย หลบเก่งจังครับมาไม่ตายใส่เราอีกด้วยนะเนี่ย แม่ เฮ้ยแต่เราถึกเว้ยอุ้ยแสนกว่าตีห้าล้านก็เท่าไหร่ แต่มันเบาว่ะ ไอตัวนี้มันเบาว่ะเออตีคีสวยครับ ไม่คีนี่แม่งไม่ถึงแสนอ่ะเอ้ยไม่ถึงล้านอ่ะ เคเฟสนี้อันตราย เพราะข้างในมันอันตรายเฟสนี้มันอันตราย โอ้ยเบจิโต้ได้แล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ยแต่เบจิโต้ฮิวได้นะ แต่ว่าเราจะขอให้ยังยืนอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วกันไปเปลี่ยนเบจิโต้เลยครับ มา เอกุเซ่ เยอะเอามาให้ฉัน เฮดาโคเรเต้ Yep thank you เบจิต้าฮึบรวมร่างกันฮึบ Since I'm the fusion of Vegeta and Kakarotto, guess that make me Vegito. ขอเลยก็ Vegito Blue ไม่ใช่ Super Vegito เฉยๆอ่าจริงๆผมอยากอยู่อย่างนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวดูสิเพราะถ้าอยู่ด้วยกัน โหยไอ้ไอ้ยาสองตัวนี้อยู่ด้วยกันค่อนข้างจะแรงดีกว่านะเนี่ยอุ้ย ถ้าไม่ตายวะ มันต้องเป็นอย่างนี้วะ ชิปหายแล้วเล่นไงดีวะ ถ้าไม่ตายวะตรงนี้แม่ ฉลาดจริงว่ะต้องใช้ว่ะไม่งั้นไม่ไม่งั้นโดน damage หนักแน่นอนฮะ เบจิโต้อยู่เนี้ยควรแล้วแต่ว่า เราลองดูไหมโกเทนมันไหวไหมถ้าโกเทนไม่ไหวก็ ลองจัด rotation ใหม่ดูแต่แบบนี้เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเบจิโต้มา ต่อเพื่อมาเราป้องกันน่าจะไม่โดนหนักขนาดนั้นหรอกมั้ง ไม่น่าจะโดนหนักขนาดนั้นน่ะแต่ว่าโกเทน trunks เราต้องมาจัด rotation ใหม่ว่ะ อ่าไหนอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ นี่โดน critical อืม โอ้แต่เป็นตัวเราด้วยอยากให้เป็นตัวเพื่อนมาเลยตัวเพื่อนจะโดนหนักกว่านี้นะฮะไม่โดน cri อีกครั้งไม่ไงล่ะ โดนตีฟรีไปดิเบจิโต้ตีฟรีไปดิอืมอีกรอบอืมคีสามรอบติดว่ะโอ้ยอย่างนี้ต้องอัพ รอได้อีกตัวหนึ่งก่อนเพราะว่าอันนี้ยังห้าห้าเปอร์เซ็นต์อยู่นะของตัวของผมนะ รอได้จากตัวหกปีหกปีถ้าได้มันมาก็จะอัพคริรัวๆเลย อืมล้านเจ็ดครับผมมาตีเบิร์ตีอีก ฟืบ อืมโอ้ตีคริรอบที่สี่มันการันตีตีคริป่ะวะเนี่ยไม่แน่ใจละ หรือมันอยู่ที่ดวงเราวะมันตีคริตลอดเลยน่าจะตีคริตลอดแล้วมั้งเนี่ยเออน่าจะตีคริตลอดแล้ว เช็คก่อนเดี๋ยวข้อมูลผิดโดนด่าอีกไม่เอา เดี๋ยวต้องเช็คข้อมูลอีกทีฮะ บางทีก็ไม่ได้ใช้นานไม่ได้จำความสามารถมันเท่าไหร่ฮะ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่หนักว่ะ เฮ้ยโกเทน โอ้แต่ว่าเบามากเลยอันนี้อ่าเรียบร้อยกูตั้งป้องกันมาแล้ว กูเพิ่ม defense มาแล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโกคูเท่าไหร่อู้ อ่อนแอว่ะ ไหนขอดูก่อนดิ เบจิโต้ดูสิ อ่า อ๋อ medium chance of perform อ๋อ medium chance of performing a critical hit โอ้โหตี medium chance เหรอ ห้าสิบนี่ใช่ไหม โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันแรงจังวะ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งติดทุกรอบนะของผมเนี่ยแล้วมีบวกอันนี้ด้วยโอ้ เฮ้ยตอนนี้อยู่นี่ได้ละ ขอดูก่อนว่าลิงก์อยู่ด้วยกันมันได้เท่าไหร่วะ ลิงก์สองทำไมมันตีแรงจังวะ อ๋อเรามีไอตัวนี้ด้วย Fierce Battle ที่มันควรอยู่อย่างนี้นะเออไหนเงี้ยจะแรงที่สุดเอ๊ะก็ไม่ได้ ได้ Legendary Power กับ Fierce Battle นะฮะอันนี้อันนี้ได้ Legendary Power ป่ะเฮ้ยมันไม่ได้วะมันต้องได้ดิ แต่อันนี้ได้ Fierce Battle กับ Experience Fighter นะฮะขอดูหน่อยสิ ขอดูก่อนสิว่า Experience Fighter นี่มันบวกอะไรขนาดนั้นเลยวะ อ๋อบวกพลังโจมตีและ Fierce Battle บวกพลังโจมตีอีกสิบห้าเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่น่าเลยมันถึงบวกเยอะขนาดนั้นมากกว่าอยู่อย่างนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีพวกแบบบวกปะ ไอตัวนี้มันติดอะไรบ้างติด Legendary กับคาเมคาเมห้าบวกโอ้ รู้แล้วไปอยู่อย่างนี้ เราเน้นตีไปเลยนี่เก็บไป เอ่อไว้เอาถ้าไม่ตายใหญ่ไปกินนะ แล้วก็นี่ครับอืม โอ้โห พูดเลยไม่มีที่อยู่แล้วโกคูอยู่โกคูไซยาซี อืมตีเจ็ดล้านเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่เจ็ดล้านใช่ไหมถ้าเมื่อกี้เห็นแวบๆมับสามล้านห้า อืมตีขี้อีกครับแหมน่าจะอัดคริเพิ่มว่ะ โกฮังโกเทนฮะ แต่โชคดีมากที่ผมไม่ได้เปิดได้จากรอบนี้นะถ้าเปิดได้รอบนี้ผมคงเซ็งอะ แบบได้อะไรมาเยอะแยะวะตีสี่ล้านเก้าผมนะโอ้โหแรงจริงครับ ตีโคตรแรงเลยแม่ง โอ้ยแต่แต่โดนจริงๆมันเบานะฮะแต่ตีแบบโอ้โหตั้งต้นนี่สามสี่ล้านนี่ง่ายเอาลบอีก เออคุริลินสองล้าน บวก support ได้แต่เสียดายมากไม่เจอขอให้โกคูเป็น movie boss ได้ไหมวะเปลี่ยนแค่ movie boss ไม่เจอตัวเนี้ย น่าจะมีแบบ มันจะมี skill สัก skill หนึ่งมาที่สามารถแบบเปลี่ยน cat ของศัตรูได้อะไรเงี้ย <laughs> มันจะมีว่าเพื่อแบบเป็นแบบความสามารถที่แบบสามารถทำโอ้โห เอาเอามา เอาให้จบตรงนี้เลยมา ให้จบในรุ่นเราไปให้จบในรอบนี้เบจิโต้ ไหวไหมวะ อู้หูแม่งหกหมื่นดิ โอ้จีจีแล้วโอ้โหตาย โดนหกหมื่นแล้วเมื่อกี้โอ้พลาดอ่ะ เบโต้รอบนี้โอ้ผมว่าน่าจะแพ้ว่ารอบนี้ดูว่าทางละ พลาดพลาดพลาดอันนี้พลาดจริงพลาดจริง เนี่ยโดนทีสองหมื่นแล้วผมน่าจะโดนนี่หนักด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี้ขี้ ตีขี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขี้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 เออเฮ้ยเอาเคาน์เตอร์ให้เสร็จเคาน์เตอร์อีกรอบ อีกรอบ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 มา เออ โอ้ยอีกรอบเย้ยโอเคโอเคโอเคขี้เออสวย เยี่ยมไปเลยครับโอ้ยเกือบตาย <laughs> โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย โอ้ยสองนี้แม่งประสิทธิภาพเยอะจริงว่ะ ทิ้งตัวเก่าไปได้เลยไอตัวเขียวกับตัวม่วงอ่ะทิ้งไปเลยครับใช้ตัวนี้แทนดีกว่านะฮะ แล้วคุริลินก็เอาคุริลินฟรีหรือคุริลินในตัวนี้มาก็ได้นะฮะ คุริลินปกติอ่ะไอคุริลินตัว แอล อาร์ โอ้โหดีดีโอเคนั่นก็เป็นการมารีวิวตัวละครสองตัวใหม่อีกครั้งนะครับในลองด่าน Fighting Goku Legend มันโหดจริงๆอ่ะคือแบบไม่อยากจะเชื่อว่า อี ซี เอ แล้วโคตรคุ้มอ่ะ เอาจริงคือผมว่าเล่นทีมนี้ได้ยาวๆเลยครับผมนะถ้าแบบตัวละครครบจริงๆอ่ะคือผมว่าทีมนี้ลงอะไรได้ยาวๆเลยครับจะมี Battle of Wish หรือว่า Majin Buu Saga เดี๋ยวเราลองปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนดูนะฮะเดี๋ยวรอสมมติ Battle Road อันใหม่มาผมว่าก็น่าจะมีสิทธิ์ในการใช้ทีมนี้อีกครั้งนะฮะเพราะว่า มันยังมีอีกทีมนึงว่า Majin Buu Saga เดี๋ยวต้องลองไหมแต่อาจจะต้องเปลี่ยนโคลิลินออกเป็นตัวอื่นแทนนะฮะผมว่าทีมนี้ก็น่าจะไปรอดแหละเพราะมันเก่งโคตรๆเลยเก่งกับทีมยาวด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ามัน stack สามารถ stack attack defense ได้อยู่นะฮะมัน stack เนี่ยหก turn ใช่ไหม stack หก turn แต่เราก็ใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นตัว damage หลักอยู่แล้วครับเป็นสองตัวนี้ผมว่ายังไงก็มีประโยชน์อะทำไว้เลยครับนะใครยังไม่ทำก็ควรรีบทำนะฮะใครยังไม่ได้ก็ขอให้โชคดีเปิดให้ได้ครับสองตัวนี้คือแบบ มาเป็นของแถมแล้วกันถ้ามุดแบบมันโผล่มาเฮ้ยตัวอะไรวะอะไรเงี้ยถ้าแบบเป็นตัวสีทั้งเหลืองกับ โกเทนฟ้าเนี่ยก็คิดซะว่าเป็นของแถมอะเป็นของแถมกับกาชานะ สมมติถ้าเปิดอะไรไม่ได้แล้วได้สองนี้ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งเลยแต่สำหรับคนที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอาจจะไม่โชคดีไงเออนะครับโอเคก็ขอจบคลิปไปฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีๆต่อไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ